สวัสดีครับ เอ่อ คลิปนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับการย้อมโครเมียมไม่ให้มันเหลืองนะครับ นะครับ ก็วิธีนี้ก็คือใช้สีแหละฆ่า ฆ่าตัว เวลาเราพ่นโครเมียมใหม่ๆเนี่ยเราย้อมแลกเกอร์ไปเนี่ย มันจะออกเหลือง มันคล้ายๆนิกเกิลนะฮะ ก็คือเราจะใช้หลักการแม่สีในการฆ่านะครับ คือตัวเนี้ยผมใช้ สีตัวนี้นะ สีตัวนี้ เนี่ย หลักๆคือผมจะใช้ สีดำกับสีม่วงนะครับในการฆ่า นะ ผสมในแลกเกอร์ในอัตราส่วน เอ่อ เดี๋ยวผมจะบอกในขั้นตอนต่อไปนะตอนนี้ นะ คือไอตัวการฆ่าเหลืองเนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเขามีปัญหาตรงนี้เยอะนะเวลาลูกค้าต้องการสีโครเมียมเนี่ย ผลที่ได้ในการการฆ่า การฆ่าเหลืองเนี่ยมันจะได้คล้ายๆโครเมียมประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่เหมือนไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ก็พอช่วยได้อยู่ นะ ลองดูนะครับ อันนี้หลังจากที่ พ่น ตัวอย่างนะเป็น เป็นโดเรมอนนะตัวนี้โดเรมอนเป็นตัวอย่างคือเราจะมาการทำการฆ่าเหลืองกัน นะฆ่าเหลือง อ่าตัวนี้เป็นโครเมียมยังไม่ได้ลง ยังไม่ได้ลงแลกเกอร์นะตัวนี้นะ อ่าเนี่ยครับ คือถ้าเราลงแลกเกอร์ไปอ่ะ มันก็จะออกคล้ายๆสีนิกเกิลนะ ทีเนี้ยขั้นตอนของผมเนี่ยที่ผมใช้คือผมจะต้องลงตัวกาวก่อนเพื่อการร่อนการลอกนะกาวเสร็จแล้วก็จะลงตัวแลกเกอร์ผสมดำแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะลงตัว แลกเกอร์ผสมม่วงเพื่อทำการปรับสีนะ สีที่ได้ก็จะคล้ายๆกันคล้ายๆกับโครเมียมแต่ไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ นะคนเพื่อนๆหรือคนใดที่ทำสีแนวประเภทนี้จะทราบดี การทำสีโครเมียมเนี่ย เป็นอะไรที่ ยากที่สุดแล้วทำสีโครเมียม นะ ส่วนเรื่องการยึดเกาะเนี่ย มัน มันไม่เหมือนกับโครเมียมแท้นะโครเมียมแท้เขาดีกว่าเยอะอันนั้น นะถ้าเทียบกับงานสีด้วยกัน ก็ ก็พอไหวอยู่พอไหวอยู่ก็คือ การยึดเกาะของมันก็ ถ้ามี ถ้ามีแผล นะโครเมียมตัวนี้ถ้ามีแผลขึ้นมาเนี่ย ถ้าถ้าไม่มีกาวตัวนี้ช่วยเนี่ยมันก็จะหลุดหลุดร่อนเป็นแผ่นนะเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าถ้าไม่มีกาวกับมีกาวเนี่ย มันแตกต่างกันตรงไหนนะฮะ นะ ลองดูเดี๋ยวเราไปพ่นสีกันโอเคครับ อันนี้ถ้วยสีผมแบ่งออกเป็นสองถ้วยนะนี่ถ้วย สีม่วงนะนี่ถ้วยสีดำนะครับ ถ้วยสีดำนี่เราใช้สี่หยดต่อหนึ่งร้อยนะครับสี่หยดต่อหนึ่งร้อย ใช้แค่สี่หยดต่อหนึ่งร้อยนะครับ ต่อไป ถ้วยนี้ใช้สีม่วงห้าซีซีนะครับ ห้าซีซีต่อหนึ่งร้อย หรือประมาณสองฝา สองฝามันได้ประมาณหก นะห้าถึงหกซีซีลองดูนะครับ สองฝา โอเค อันนี้สีม่วง เอาไว้ปรับนะไว้ปรับ อันนี้สีดำ โอเค มาสีดำก่อนนะสีดำ อันนี้โดเรมอนนะโดเรมอนอันนี้ผม ลงกาวไปที่เรียบร้อยแล้วมันจะออกเหลืองนิดๆเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราจะมาพ่นดำประมาณสัก สองถึงสาม รอบ นะฮะ โอเคครับรอบแรกนะฮะเสร็จแล้วครับ อ่าต่อไปรอบที่สองนะครับ โอเค รอบที่สองนะฮะ อาจจะติดเหลืองนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาฆ่าด้วยสีม่วงกันนะครับ อ่า ต่อไปเรามาลง สีม่วงกันนะ สีม่วง เพื่อปรับสีนะ อ่า เดี๋ยวลงอีกรอบนึงนะแต่รอให้ ตัวสีมันคลายความชื้นออกนะตอนนี้มันเป็นฝ้านิดๆนะฮะต้องรอแป๊บหนึ่ง อ่าเนี่ยเรามาลงรอบที่สี่นะอ่าชิ้นงานจะมีฝ้านิดหน่อยนะเดี๋ยวมันก็จะคลายไปเองนะตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามารอ ให้ คลายความชื้นออกไปหมดตอนนี้มีฝ้าขึ้นนะฮะนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่า ชิ้นงาน หลังจากการปรับสีแล้วจะโอเคไหมนะโอเคครับ อันนี้ เออเปรียบเทียบระหว่างโครเมียมแท้กับโครเมียมงานพ่นสูตรน้ำนะ สีที่ได้ก็จะมีความคล้ายกันแต่จะต่างกันตรงที่ โครเมียมแท้มันจะออกฟ้าๆนิดๆอมฟ้าๆนะครับ นะครับก็จะมีความเหมือนก็ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ โอเค เออหลังจากที่ย้อม สีโครเมียมไปนะครับตรงนี้ นะ ย้อมม่วงย้อมอะไรไปเรียบร้อยแล้วครับงานที่ได้ก็จะประมาณนี้นะ นะ มันเป็น สีโครเมียมที่มีความเหมือนประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ นะ ดู เนี่ย ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะที่ต้องการจะพ่น สีโครเมียมนะซึ่งสีโครเมียมตัวเนี้ย มันต้องใช้ สีดำกับสีม่วง ในการปรับสีนะฮะเพื่อให้ได้ใกล้เคียงกับสีโครเมียมแท้มากที่สุด ตรงนี้เพื่อนๆเอาไปลองปรับเปลี่ยนหรือ แต่ง ตามความเหมาะสมนะฮะโอเคนะครับขอบคุณครับ